อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นรายการ
ครับ
ว่าเป็นทองคำน้ำหนักกว่า สิบสี่ ตันพี่แบงค์มูลค่ากว่า
โอ้โฮ
สองหมื่น ล้านบาท
จริงเปล่า?
เขาว่ากันว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
อันนี้ต้องมีโกโบรินะ <laughs> ครับ
เออทหารเนี่ยเขาเอาไปซ่อนในถ้ำแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยจะอยู่ที่ไหนจะมีจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปที่เส้นทางบนยอดเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยค่ะที่นี่เขามีข่าวลือปากต่อปากต่อๆกันมา
ครับ
ว่าทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะเขานำทองคำมาซ่อนไว้ถึง สิบสี่ ตัน
โอ้โฮ
โอ้โหเยอะขนาดนี้ต้องไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อยค่ะไปสอบถามคุณลุงเกลี้ยงนะคะก็พาผู้สื่อข่าวไปสำรวจเส้นทางเลยแล้วกันซึ่งก็พบว่าภายในถ้ำเนี่ยก็มีลักษณะเป็นอุโมงค์ที่มันเชื่อมต่อกันนะ
โอ้โฮ
สามารถจะทะลุไปยังจุดอื่นๆแล้วก็ทะยุทะลุไปยังเขาด้านบนได้
ครับ อา
ซึ่งถ้ำบางแห่งเนี่ยก็ยังมีร่องรอยของการระเบิดปิดทางเข้าถ้ำรวมไปถึงมีช่องทางระบายอากาศด้วยพอเดินเข้าไปลึกๆก็จะพบว่าภายในเนี่ยมีห้องโถงขนาดใหญ่คล้ายกับที่เก็บของและปลายอุโมงค์ก็ยังมีทางแยกสามช่องขุดต่อออกไปอีกซึ่งทั้งหมดเนี่ยเชื่อแบบนี้ค่ะว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนแน่นอนค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีถ้ำที่ยังไม่สำรวจอีกมากนะซึ่งอย่างที่ลุงเกลี้ยงพาไปเนี่ยเขาก็จะพาไปดูท่อท่อหนึ่งที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นท่อระบายอากาศเออสำหรับว่าข้างล่างเนี่ยจะได้มีอากาศหายใจ
อ๋อ อันนี้อันนี้คือข้างบนใช่ไหมครับ
ใช
พยายามพาผู้สื่อข่าวไปดูนี่ครับ
่ อ่าว่าเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นท่อระบายอากาศเป็นรูระบายอากาศ
มันเป็นปล่องเป็นท่อน่ะหรือว่ามันจะเชื่อมอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อ่าแต่ว่าคนโบราณเขาบอกแบบนี้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันเป็นท่อระบายอากาศมันต้องทะลุไปถึงถ้ำใช่ไหม
หมายถึงว่ามันไม่ตันใช่ไหม
ใช่
มันต้องทะลุหากันได้
แต่ อันนี้มันตันอ่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์อย่างเป็นทางการนะคะว่าตกลงท่อนี้น่าจะเป็นท่อระบายอากาศหรือว่าบ่อน้ำค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าลุงเกลี้ยงเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆคุณตาของลุงเกลี้ยงเองเนี่ยเล่าว่าสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นเนี่ยขนทองคำหนัก สิบสี่ ตันโดยช้างกว่าเจ็ดเชือก
โอ้โฮ
วัวเทียมเกวียนอีกเจ็ดเล่มค่ะ
อา
และพอหลังสงสงครามสิ้นสุดไป สองถึงสาม ปีก็มีทหารญี่ปุ่นกว่า สองร้อย นายเนี่ยเดินหายขึ้นไปบนเขานานเป็นเดือนเลย
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะไปเอาทองที่ทองคำที่ซุกซ่อนเอาไว้อะนะ
อา
ว่าแบบนี้แต่ว่าคุณลุงเกลี้ยงเองก็ยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยพิสูจน์นะ
ครับ
และคุณลุงเกลี้ยงเองก็ยังเคยถูกคุณตาดุตอนที่ออกไปสำรวจถ้ำเพื่อหาของโบราณไปขาย
ครับ
บอกว่าในถ้ำเนี่ยไม่มีทองคำอะไรทั้งนั้นแหละ
อ้าว
ถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยทหารเขาขนกลับออกไปหมดแล้ว
ครับ
อ่าแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเส้นทางนี้ในอดีตทหารญี่ปุ่นเคยใช้เป็นเส้นทางเดินทัพจริงๆโดยนะคะลงขบวนรถไฟที่สวรรคโลกผ่านเมืองเก่าสุโขทัยตากแม่สอดเพื่อจะเข้าไปตีเมืองย่างกุ้ง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ซึ่งระหว่างการเคลื่อนทัพเนี่ยก็ต้องมีการขนย้ายเสบียงแล้วก็ทองคำเพื่อใช้แลกเปลี่ยนอาหารแต่เรื่องราวทั้งหมดนะสิบสี่ตันจริงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมายังไม่ได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะ
แล้ววันที่พาผู้สื่อข่าวของเราลงไปนี้ได้กี่ตันครับ
โอ้ไม่น่าจะได้สักตันนะ แต่ขนลุกอยู่นะเออมันมีเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์
เออ ครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ที่ปล่องข้างบนที่คุณตาเกี้ยงบอกว่าน่าจะเป็นอะไรนะ
ค่ะ จะเป็นท่อระบายอากาศสำหรับข้างล่างหรือเปล่า
ท่อท่อระบายอากาศแต่ว่า ในมุมของคนสมัยก่อนว่ามันน่าจะตันใช่ไหม
อ่า
พี่มีวิธีการพิสูจน์นะ
ยังไงคะ
ส่งน้องเอ๋ยลงไปดูซิว่าตันหรือว่ามันทะลุไปข้างล่าง
หมายถึงตันเนี่ยตัวเอยตันนะไม่ลงไปข้างล่างแน่นอน
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ